มาอธิษฐานเปิดไพ่สารสวรรค์นะคะ วันนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะไพ่สารสวรรค์นี้นะคะพี่มิ้นนะคะสื่อสารนิมิตนะคะขอพระเมตตานะคะครูเทวดานะคะแล้วก็เจ้าปู่เจ้าย่านะคะสร้างขึ้นมานะคะเพื่อเหมือนกับเป็นอุปกรณ์นะคะช่วยสื่อสารหรือว่าช่วยกล่าวบอกกล่าวตักเตือนลูกหลานสำหรับชาวราศีสิงห์ต้นปี 2568 จะเป็นอย่างไรนะคะมาดู นี่นะไพ่ใบแรกไพ่สารสวรรค์นะคะ ต้นปีแรกได้อะไรเอ่ยโอ้ ได้ก้อนเงินเป็นปึกๆอ๋อดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะขอให้นะคะเป็นดั่งพรก็แล้วกันนะคะใครติดใครขัดใครข้องมานานนะคะก็ขอให้ได้รับเงินก้อนจริงๆนะคะต้นปีนี้อันนี้เป็นภาพโดยรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะดีใจด้วยมากๆอ่ะไพ่ใบต่อไปนะคะใบต่อไปได้ใบอะไรนะคะขอบารมีครูบาอาจารย์ช่วยเปิดไพ่ให้ลูกหลานนะคะที่ติดตามชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะคะนี่ ได้อะไรเอ่ยโอ้โหเป็นดอกมะลิอ่ะนะคะหอมหวานนะคะมีชื่อเสียงนะคะใครทำงานในวงการบันเทิงลัคนาราศีสิงห์หรือว่านะคะสาวโสดนะสาวโสดและคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะเป็นกลิ่นดอกไม้สวรรค์ด้วยนะคะก็อาจจะพิจารณาได้ว่านะคะคนที่เข้ามาก็จะดีนะคะร่วมหุ้นร่วมส่วน หุ้นส่วนนะคะหรือว่าจะเป็นช่วงที่ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเนื้อหอมมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหอมแบบทางมีคู่หรือเนื้อหอมแบบทางธุรกิจนะคะนี่ได้ไพ่ดอกมะลินะคะอ่ะใบสุดท้ายมาสรุปกัน นี่ได้ใบอะไรเอ่ย เอาต้องระวังนะต้องระวังนะคะสัตว์ป่าหนี ไฟไหม้นะคะไฟไหม้ป่าอันนี้ก็แปลว่าต้องระวังเหมือนกันเวลาที่ดวงมันขึ้นนะคะเราก็ต้องไม่ประมาทนะคะความประมาทก็อาจจะนำพามาซึ่งความเสียหายได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเสียหายเรื่องทรัพย์สินนะคะหรือระวังอัคคีภัยนะคะระวังความร้อนอกร้อนใจอันนี้ก็ต้องระวัง เปิดให้อีกใบหนึ่งนะคะแล้วถ้าเกิดสมมติลูกๆระวังมันมีการเตือนภัยมาแบบนี้แล้วนะคะลูกก็ต้องไปทำบุญเกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับความร้อนหรือเกี่ยวกับน้ำดับร้อนอย่างเงี้ยก็ได้นะคะถ้าทำบุญแล้วนะคะน้อมถวายบุญกุศลแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไพ่ใบสุดท้ายบอกอะไรนะคะได้อะไรเอ่ย ขวากน้ำ <laughs> ก็แปลว่ายังจะต้องระวังอยู่นะคะแปลว่านะช่วงท้ายๆเนี่ยระวังมันมีอุปสรรคนะแต่ว่าอุปสรรคอย่างไรก็ตามแต่นะคะอุปสรรคยังไงก็ตามแต่แต่ถ้าเราระวังอะนะคะ อุปสรรคเนี่ยมันก็มีกันทุกคนอยู่แล้วอะมาเปิดอีกใบหนึ่งอะเราจะเป็นยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วแหละนะคะ นี่ใบอีกใบหนึ่ง จบท้ายด้วยดอกมะลิยังโอเคหน่อย ยังเป็นดอกมะลิเหมือนเดิมโอเคนะคะ แปลว่าโอเค แม้มีอุปสรรคหน่อยแม้มีความเดือดเนื้อร้อนใจหน่อยทำบุญเสียนะคะทำบุญแล้วทำบุญซ้ำนะคะแล้วก็เชื่อมโยงกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะปิดท้ายด้วยดอกมะลินะคะความสุขสดชื่นแน่นอนค่ะนะดังนั้นก็รับพรรับการเตือนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์พี่มิ้นยังไม่ได้เปิดดูดวงนะคะแต่นี้ก็คือ เหมือนกับนะคะมาเปิดเป็นไพ่ครูนะคะให้กับทุกๆท่านนะคะโดยรวมกันไปก่อนถ้าวันใดวันหนึ่งพร้อมก็อาจจะมีการรับนะคะเปิดไพ่ให้เป็นบุคคลอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่พร้อมตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้ไปก่อนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจหรือเป็นค่าครูให้กับพี่มิ้นด้วยค่ะ